<laughs> สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ NuTTy X ประกายแสง NuTTy ผมอัดคลิปไปประมาณ 8 นาที ผมลืมกดอัดคลิปครับขออภัยทุกคนจริงๆ ผมต้องมานั่งอัดใหม่นะ และนี่คือสตูใหม่ของผมนะ มาอัดคลิปกันครั้งแรก ตอนแรกผมไลฟ์ไปแล้วนะ ผมไลฟ์ไปแล้ว แล้วก็จัดเซตอะไรใหม่ก็เสียงน่าจะโอเคขึ้นนะครับผมโอเค เข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าครับวันนี้ดวลเรียลไทม์ Nobody X ครั้งแรกที่ใช้คออัศวินจักรกลเลเวล10นะครับผมจะเป็นยังไงเชิญรับชมก็เจอเอลุงเซิร์ฟ12นะครับมาถึงครับแบนเกลูกันชุมครับฝั่งผมฮะส่วนเอลุงแบนราชาทะเลลึกฮะโอ้โหแบนราชาทะเลลึกอย่างนี้จบนานแน่นอนครับแล้ว phase แรกเลือกมาครับนี่ฮะเป็นฟินิกแมนครับเมลสกาดแล้วก็ราชาใต้ดินนะฝั่งผมฮะส่วนเอลุงเลือกคิงเมลสกาดแล้วก็อะตอมิกมาฮะ ผมแบนเมลสกาดนะฮะไม่อยากให้เขาชุบชีวิตนะครับผมส่วนฝั่งลุงนั้นก็แบนฟินิกแมนไปเพราะฉะนั้นผมจะได้ราชาใต้ดินมาครอบครองนั่นเองแล้วมา turn ที่2ครับใน phase ที่2นี้แทงท็อปมาสเตอร์ Goketsu และก็กระบองเหล็กฮะผมเลือกมาแล้วเอลุงครับกระบองเหล็กเกรวินแล้วก็โบลอยครับเหตุผลที่ผมต้องเอา แทงท็อปมาสเตอร์กับ Goketsu มาเพราะว่ามันเป็นสายต่อสู้ทั้งคู่นะฮะแล้วโชคดีจะจัดตรงที่ เกรวินเลือกมาเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ต้องแบนเกวินแล้วเพราะว่าเขาไม่แบน Goketsu แน่นอนเขาแบนแทงท็อปมาสเตอร์แน่นอนครับ แล้วทีนี้พอแบนแทงท็อปมาสเตอร์ผมก็จะครบสายแล้วเพราะว่า2ตัวสุดท้ายของผมก็จะเลือกเป็นแฟลชประกายแสงและ อัศวินจักรกลนั่นเองนะครับผมก็แบนไปที่เมทัลแบทเลยครับ แบนไปที่เมทัลแบทอย่างนี้ปุ๊บไปแล้ว2ตัวสุดท้ายก็เป็น อัศวินจักรกลแล้วก็แฟลชประกายแสงนั่นเองครับส่วนเอลุงเลือกเป็นแทงท็อปมาสเตอร์ครับแล้วนี่ครับ คออัศวินจักรกลเลเวล10ครับนะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าทำอะไรได้นะครับผม ก็คล้ายๆคอเลเวล1กับเลเวล4นั่นแหละแค่มันเพิ่มเม็ดเจมสีเหลืองขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูท้ายคลิปถ้าไม่ลืมนะโอเคเปิดมาแต่ตานี้นานจริงนะครับผมเพราะว่าไม่มีราชาทะเลลึกนั่นเองนะครับมาตรงนี้ฮะแล้วแฟลชประกายแสงเปิดไปก่อนเลยครับแน่นอนครับแฟลชประกายแสงเร็วกว่าคิงอยู่แล้วครับตรงนี้เปิดไปก่อนแล้วมาครับโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาครับโดนคิงไล่ตีครับ แล้วยังไงครับเกรวินไล่เตะใส่กระบองเหล็กครับแล้วตรงนี้วาเลวาสติลครับแน่นอนครับแฟลชประกายแสง buff ความเร็วให้ราชาใต้ดินได้วาเลวาสติลมาตรงนี้ฮะโอ้แล้วติดเผาไหม้แบบพิเศษไปทุกตัวฮะแล้วโดนคิงไล่ตีครับแล้วเกรวินไล่เตะไปฮะแล้วมาตรงนี้คิงเอนจินฮะคิงเอนจินไปแล้วก็เซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาอีกทีหนึ่งฮะ เอาละครับตรงนี้ครับเกวินไล่เตะแล้วกิกกี้โบลอแทบจะระเบิดแล้วมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงสวนคืนกลับไปใส่แถวแทงท็อปมาสเตอร์และผมแน่นอนครับผมกด auto อยู่แล้วฮะนี่ผมกด auto นะฮะผม ถ้าไม่กด auto เดี๋ยวตกเทรนนะฮะ ดวลเรียลไทม์เดี๋ยวนี้มันนานฮะขี้เกียจกดมือฮะกด auto เท่านั้นฮะเลือกตัวมาพยายามให้กด auto ให้ได้ฮะแล้วพยายามจะเล็งไปที่ตัวเดียวแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีพวก ให้ Phoenix Man คาบแล้วก็เราโดนแบน Phoenix Man ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมกด auto โดยที่ไม่ได้จิ้มลูกศรอ่ะไม่ได้จิ้มหาใครคนใดคนหนึ่งนะครับผม แล้วตอมิกย่อยยับในบัตรเดียวมาตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วคออัศวินจักรกลนี่น่าจะเลเวล10ทั้งคู่หรือเปล่าฮะตรงนี้ไหนครับโกกระสือแซ่ฟาทลายภูเขาไป รุนแรงจัดๆจริงๆครับโดนคิงติดก็แตกครับแล้วก็กกิกี้โบลอก็ระเบิดเช่นกันฮะตรงนี้เซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาอีกทีหนึ่งฮะ มาครับตรงนี้แล้วมาครับเบลสกาตีธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้ฮะแต่ว่ายังไม่มีใครตายอยู่ดีฮะ โบล้อแล้วต่อยธรรมดามาใส่กระบองเหล็กย้ำๆฮะตรงนี้ฮะเซตย่อมา2ทีแล้วก็กระบองเหล็กตีธรรมดาครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะว่าตีแถวเดิมฮะตีแถวเดียวกันฮะว่ากด auto อยู่นั่นเองฮะตรงนี้ครับแฟลชประกายแสงเปิดโจมตีคลื่นแสงไปครับและยังไงต่อครับโดนคิงไล่ตีครับใน turn ที่2นี้โดนคิงไล่ตีคืนกลับมาแต่ว่าเหมือนผมจะได้เปรียบนะแต่จริงๆแล้วตานี้มันนานมากๆฮะนานมากๆเพราะว่าเขามี Tank Top Master นะคอยสะท้อนเรื่อยๆฮะสะท้อนจนทีมผมแตกตายเองนะแต่ผมมีเมลสกานะรอดูเลยฮะตรงนี้ฮะเมลสกาจะได้ใช้ ulti หรือเปล่า มาครับคิงเอนจินครับ สวนคืนกลับมาแล้วเซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาอีกทีหนึ่งฮะ เอาเรื่องจะจัดจริงๆตรงนี้มาแล้วก็เกวินไล่เตะครับแล้วหมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงสวนขึ้นกลับไปในแถวของ Tank Top Master แล้วมีครับระเบิดจากเผาไหม้เกวินไล่เตะขึ้นกลับมาแล้วหมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงสวนขึ้นกลับมาเช่นกันฮะตรงนี้ฮะแล้วเซตย่อมาหนึ่งทีโอ้โหแล้วดูเม็ด gem เลยนะเม็ด gem ของราชาใต้ดินนะเยอะจัดๆจริงๆนะตรงนี้ฮะเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาครับแต่ Smasher ครับจาก Tank Top Master ตุ้มเบชิเนโยมาตรงนี้แถวกลางฮะพยายามจะเอาชีวิตของกระบองเหล็กไปให้จนได้ฮะแต่โทษทีฮะยังเม็ด gem ยังเยอะอยู่ฮะรอตอมิกตีธรรมดามาแล้วเยอะแยะเลยมาเดียวได้แถวบนไปครับตรงนี้ฮะเอาละครับตรงนี้เซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาอีกทีหนึ่ง ถึงอีกา Goketsu จะรับแรงกระแทกไม่ได้แต่ว่า เขาสามารถรับ stun ได้นั่นเองนะฮะเกวิน stun มาตรงนี้ปึ๊บใบแต่ว่าเรามี Goketsu ครับเราติด stun ก็จริงแต่เดี๋ยวมันคลาย stun เองครับแล้วตัวที่ติด stun นั่นก็คือแฟลชประกายแสงซึ่งมันเปิดไปแล้วครับตรงนี้ครับฮายาคือปาดมาตรงนี้ใส่ทุกตัวแล้วก็โบลอสฮะจะบอก Goketsu อะไรล่ะโบลอสอัปคัตมาใส่กระบองเหล็กเรื่อยๆฮะกระบองเหล็กก็ยังได้ปั่นนะตรงนี้ครับไปครับตรงนี้แล้วก็ไม่มีราชาทะเลลึกครับแน่นอนครับกระบองเหล็กก๊อตแน่นอนฮะตรงนี้ได้ไล่ปั่นรัวๆฮะแต่เข้าสู่ turn ที่3ครับแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงเปิดมาอีกแล้วฮะตรงนี้ฮะเอาละครับแล้วมีระเบิดแฟลชครับโบลอสแทบจะไปหวั่นแล้วฮะและอย่าลืมนะครับฝั่งเอลุงไม่มีการชุบชีวิตจากทั้งฟินิกแมนและเมลสกานั่นเองฮะวาเลวาสติลฮะนี่ฮะโบลอสต้องไปหวันแน่นอนฮะไปหวันจริงๆด้วยฮะตรงนี้ฮะโดนคิงไล่ตีครับ โดนคิงไล่ตีขึ้นกลับมาครับเอาละครับเกรวินไล่เตะที่กระบองเหล็กเรื่อยๆฮะตรงนี้คิงเอนจินฮะไปครับตรงนี้เซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อมาอีกทีหนึ่งมาครับระเบิดจากเผาไหม้พิเศษแล้วเกรวินไล่เตะครับแล้วก็ไปครับม้าเหล็กจู่โจมครับปาดไปตรงนี้แถวบนนะใส่แทงท็อปมาสเตอร์และคิงโอ้โหแล้วโดนระเบิดของเผาไหม้พิเศษครับปาดคืนกลับมาครับม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงสวนคืนกลับมาแล้วเซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาอีกทีหนึ่งฮะตรงนี้ฮะระเบิด คิงแทบไปหวันนะเกวินไล่แต่อีกทีนึงฮะเอาแล้วครับสแมชเชอร์ครับใส่กระบองเหล็กจะเอากระบองเหล็กให้จนได้ฮะชีวิตกระบองเหล็กจะดับศูนย์หรือไม่ครับตรงนี้เซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาอีกทีนึงฮะแล้วมาแล้วครับอะตอมิกคริซึมใส่แถวกลางมาอีกแล้วฮะหมายมั่นปั้นมือจะเอากระบองเหล็กให้จนได้ปาดมาตรงนี้ ยังยืนรับได้ก็ได้ดีอยู่ว่าเซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาอีกทีนึงฮะตรงนี้ฮะโอ้โหกระบองเหล็กลงไปนอนเรียบร้อยแล้วแล้วแซ่ฟาดทลายภูเขาใส่คิงไปหวันนะตรงนี้นี่ฮะแล้วลูกเตะวายุสลาตันสวนคืนกลับมาก็ไม่มี stun แล้วใน turn ที่3นี้ฮะ stun มีแค่2 turn เท่านั้นครับตรงนี้ฮายาคือปาดไปตรงนี้ มาครับกระบองเหล็กลุกขึ้นมาก็ปั่นฟรีดิครับปั่นฟรีเขาว่าครับเพราะว่าไม่มีพิษจากราชาทะเลลึกแล้วนะปั่นฟรีไปตรงนี้ โคตรแรงฮะผมบอกเลยกระบองเหล็กไม่มีราชาทะเลลึกนี่โคตร god ฮะในคออัศวินจักรกลนะปาดไปสวนคืนกลับมาใน turn ที่4นี้ฮะเอาเรื่องจะจัดจริงๆตรงนี้แล้วโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีระหว่างนี้ครับระหว่างฟันกันเพลินๆก็กดไลค์ให้ผมด้วยครับกดติดตามด้วยครับใครยังไม่กดติดตามนี่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอร้องฮะกดติดตามให้หน่อยฮะช่วงปิดเทอมอย่างนี้ฮะจะไม่ขอกดติดตามก็กระไรอยู่ฮะตรงนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะเกวินไล่เตะฮะแล้วก็เมลสกัดผมลงไปนอนครับเอาละครับตรงนี้ครับม้าเหล็กจู่โจมใส่แทงท็อปโหดเหลือเกินนะแล้ว Goketsu ผมไปหวันไปที่เรียบร้อยครับแล้วแทงท็อปต่อยคืนกลับมาไม่มีลูกไฟใช้ครับเซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อมาอีกทีนึงแต่ว่าโอ้ราชาใต้ดินนี่เม็ดเจมสีเหลืองเยอะจัดจริงๆนะตรงนี้ฮะเอาละครับแล้วอะตอมิกตีธรรมดามาแล้วย่อยยับในหมัดเดียวปาดขึ้นกลับมา แล้วยังไงครับเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปอีกทีนึงฮะโอ้โหระเบิดขึ้นกลับไปแล้วเกวินไล่เตะ ยังไงต่อครับลูกเตะวิสลาตันปาดมาตรงนี้ติดหลบหลีกกันไปครับเซตหย่อมันโอ้โหแล้วโดนยัดหน้าไปอีกอะโอ้โหเอา จะไปหวันให้ได้ครับสำหรับอัศวินจักรกลครับแล้วปาดมาตรงนี้ครับแน่นอนครับชุบชีวิตมาหนึ่งตัวก็ Goketsu ใจเอ๋ตัวเองพร้อมกับแส่ฟาดอะไรภูเขาไปใส่แทงท็อปมาสเตอร์เต็มๆครับแล้วตรงนี้โดนสะท้อนคืนกลับมาเมลสกัดลงไปนอนเองครับบองเหล็กลุกขึ้นมาไปครับปั่นครับอายุป่าเถื่อนนะปุ๊บแม่รุนแรงจัดๆจริงๆนะตรงนี้สะท้อนคืนกลับมานั่นแหละครับ Goketsu ไปหวันแล้วแฟลชประกายแสงโจมตีคือแสงมาใน turn ที่5นี้แล้วระเบิดแฟลชแล้วก็โดนคิงไล่ตีครับแล้วก็โดนคิงไล่ตีอีกทีหนึ่งครับแม่สะท้อนคืนกลับมาผมบอกแล้วครับแทงท็อปนี่คือ god จัดๆครับแต่โชคร้ายครับไปหวันไปที่เรียบร้อยโดยราชาใต้ดินนะผมบอกแล้วว่าตานี้มันนานจัดๆจริงๆครับตรงนี้ย่อยยับในหมัดเดียวมาติดลบหลีกลบหลีกรัวๆครับติดลบหลีกรัวๆแล้วย่อยยับในหมัดเดียวใส่แถวกลางใส่กระบองเหล็กทีนึงก็กระบองเหล็กลงไปนอนแน่นอนครับเซตย่อมาหนึ่งทีเซตย่อมาอีกทีนึง กระบองเหล็กเราไปนอนพร้อมกับเมลสกัดที่ขึ้นมาฮายาคือข้อดีของดวลเรียลไทม์ที่มีคอนะครับนี่ครับชูชีวิตมา2ลูกไฟมันจะพอนั่นเองครับถ้าเกิดไม่ได้ใช้คอต้องมีหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับผมมาตรงนี้ครับกระบองเหล็กลุกขึ้นมาแล้วปั่นไปครับปั่นไปครับเหลือกระบองไอ้เหลืออะตอมิกตัวเดียวใช่ไหมแล้วปั่นไปตรงนี้ครับต้านคีใช่ไหมต้านคีใช่ไหมต้านคียังยืนได้อยู่ไหมตรงนี้ฮะเข้าสู่ turn ที่6ครับก็น่าจะจบ ในอีกไม่ช้านี้ครับไปครับ3 2โอ้โหมีโดนคิงไล่ตี โดนคิงไล่ตีฮะเอาเรื่องจะจริงๆตรงนี้ไปครับจบด้วยวาเลวาสติลแล้วทีมผมยังอยู่ครบอยู่ฮะนี่ฮะ ผลของเมลอ้าวยังไม่ตายเหรอ <laughs> ผลของการที่มีเมลสกัดได้ใช้ ulti นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปดูว่าคออัศวินจักรกลทำอะไรได้นะครับในเลเวล10นะครับผม นี่ฮะ อยู่ไหนเอ่ยนี่เลย จัดทีมจัดทีมจัดทีมอ้าวเดี๋ยวนะ ออกไปก่อนโอเคขั้นแรกก็คือ 600% นะครับ HP สูงสุดขั้นที่2 650นะครับแล้วก็ขั้นที่3ก็คือเลเวล10นะครับ 700% นะตึงๆนะตรงนี้ตึงๆฮะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ